สวัสดีครับ ช่วงนี้ติดตามชมข่าวกีฬาครับ เริ่มกันที่ฟุตซอลทีมชาติไทยชนะคิวบา สิบ ประตูต่อ ห้า นะครับ แล้วก็การันตีผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ได้สำเร็จก่อนจะเจอกับบราซิลในนัดสุดท้ายครับ ผลการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลกกลุ่ม บี นัดที่ สอง ทีมชาติไทยอันดับ เก้า ของโลกนะครับ พบกับคิวบาอันดับ เจ็ดสิบแปด ของโลกที่สนามบูคารายูนิเวอร์แซลสปอร์ตคอมเพล็กซ์ประเทศอุซเบกิสถานนะครับ โดยนัดแรกนั้นไทยชนะโครเอเชียมา สองหนึ่ง ครับ ขณะที่คิวบาแพ้บราซิล ศูนย์ ประตูต่อ สิบ ในครึ่งแรกนาทีที่ สี่ คิวบาขึ้นนำก่อนจากคริสเตียนบาเลนเต้ จากนั้นทีมไทยยิง สาม ประตูรวดจากกฤษอรัญสัญญาลักษณ์นาทีที่ หก รณชัยจุงวงสุขนาที สิบสอง และสุภวุฒิเถื่อนกลางนาที สิบสี่ ขณะที่คิวบาก็มายิง สอง ประตูรวดตีเสมอเป็น สาม ประตูต่อ สาม แล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้นะครับ จากนั้นครึ่งหลังทีมไทยมาฟอร์มร้อนแรงครับยิงเพิ่มอีก เจ็ด ลูกและเสียไปแค่ สอง ประตูเท่านั้น เจ็ด ลูกก็ได้จากสุภวุฒิอีก หนึ่ง ประตู อิทธิชาประภาพันธ์ กับโมฮัมหมัดอุสมันมูซาคนละ สอง ประตู อภิวัฒน์แจ่มเจริญและสราวุธพลาพฤกษ์อีกคนละ หนึ่ง ประตูนะครับ จบเกมไทยก็ชนะคิวบาไป สิบ ประตูต่อ ห้า นะครับ ทำให้ คว้าชัย สอง นัดรวดเก็บ หก คะแนนเต็มก็ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์อย่างแน่นอนแล้วครับ โดยนัดสุดท้ายของรอบแรกจะเจอกับบราซิลวันที่ ยี่สิบ กันยายน ในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาที ซึ่งผลตอนนี้บราซิลกับโครเอเชียก็จบครึ่งแรกบราซิลนำอยู่ สี่ ประตูต่อ หนึ่ง ครับ โดยผลงานที่ดีที่สุดของฟุตซอลไทยในการเข้าร่วมชิงแชมป์โลก เจ็ด สมัยติดต่อกันนั้นดีสุดก็คือเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายใน สาม ครั้งหลังสุดนั่นเองนะครับ ส่วนผลฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League Elite นัด